สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง คลิป Random นี้มาในหัวข้อ ใครที่อยากแต่งงานกับคุณ ขอพลังงานจากจักรวาล ขอพลังงานจากไพ่ช่วยบอกด้วยเถอะค่ะ เช็คพลังงาน เช็ค energy ของคุณ สิบ ใบค่ะ Ace of Wands แปดไม้เท้าค่ะ X of Cup หนึ่งถ้วยค่ะ เด็กถือถ้วย Five of Cup ห้าถ้วยค่ะ Four of Wands สี่ไม้เท้าค่ะ Three of Pentacles สามเหรียญค่ะ Three of Cups สามถ้วยค่ะ Queen of Swords ราชินีดาบค่ะ Nine of Wands เก้าไม้เท้าค่ะ Judgment ค่ะ หนึ่งไม้เท้าค่ะ Ace of Wands ใต้ไพ่เป็น Ace of Swords คุณน่าจะมีพลังงานของชาวธาตุดินเด่นชัดมาก ราศีมังกร ราศีพฤษภ ราศีกันย์ ธาตุน้ำ มีน กรกฎ พิจิก ธาตุลม มิถุน ตุล กุม เป็นพลังงานของเลขหนึ่งหนึ่งกับสามสาม มองว่าคุณจริงๆคุณมีคู่ twin flame เป็นของตัวเองนะคะ เพียงแต่ตอนนี้คุณน่าจะยังไม่ได้เจอกับคู่ twin flame ที่เข้ามาในชีวิตของคุณ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้แต่งงาน ได้เฉลิมฉลอง ได้มีการประกาศข่าวดีให้ผู้คนรอบๆตัวรอบๆข้างคุณรับรู้ถึงการหมายมั่นการแต่งงาน แต่คุณต้องรอวันเวลาโอกาสและโชคชะตา คุณต้องรอสัญญาณจากจักรวาลเสียก่อน ซึ่งในตอนนี้ คุณกำลังหันหลังให้กับความรัก แล้วมุ่งเน้นไปในเรื่องของการทำงาน การทำมาหากิน การที่คุณสร้างเนื้อสร้างตัว คุณตั้งดาบ คุณปกป้องตัวเอง คุณปกป้องหัวใจตัวเอง เป็นคนที่มีความรักตัวเอง รักในสิ่งที่ตัวเองเป็น อันที่จริงคุณก็อยากจะมีครอบครัวที่อบอุ่น อยากจะมีครอบครัวแบบที่คุณฝันใฝ่เอาไว้ อยากจะนำความรัก การดูแลเอาใจใส่ มอบไว้ให้กับคนรักคู่รักของคุณ ซึ่งพลังงานของคุณยังบอกออกมาว่า ช่วงต่อจากนี้ไปจะเป็นรูปของเวลาที่จะมีความรักดีๆ เดินทางเข้ามาในชีวิตของคุณ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้เริ่มต้น มีความรัก หรือมีคนที่เข้ามาในชีวิต ด้วยจังหวะเวลาโอกาสและโชคชะตาที่ค่อนข้างจะเหมาะสม เพราะคุณมีความมั่นคงดีแล้วในเรื่องของหน้าที่การงาน บางคนอาจจะจบการศึกษา แล้วมีการงานที่มั่นคง ซึ่งมองว่าคุณจะรับโอกาสนั้น โดยการพิจารณาไตร่ตรองที่ถี่ถ้วน เดี๋ยวเรามาดูว่า พลังงานของใคร ใครที่อยากแต่งงานกับคุณ Justice King of Swords Five of Swords Knight of Pentacles อัศวินถือเหรียญ Queen of Swords ราชินีถือดาบ The Hierophant King of Swords King of Swords มาคู่กับ Queen of Swords Knight of Swords Nine of Swords Queen of Swords ใต้ไพ่เป็น Seven of Pentacles เจ็ดเหรียญ พลังงานของเขาคนนี้มีความเป็นราศีพิจิก ธาตุน้ำ ราศีมีน กรกฎ พิจิก ธาตุดิน มังกร พฤษภ กัน ธาตุลม มิถุน ตุล กุม เป็นคนที่จักรวาลเบื้องบนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประทานมาให้คุณ เป็นคนที่มีจิตใจเมตตากรุณา ชอบมูเตลู ชอบเข้าวัด ชอบสะสมบุญ บางท่านถึงกับเป็นนักบวชนักปฏิบัติมาก่อน เป็นคนที่รู้กาลเทศะ ทำงานเก่ง มีปฏิภาณไหวพริบที่ดีเลิศ มีเชาวน์ปัญญาที่ดีเลิศ มีลักษณะของชาวราศีตุล เป็นผู้ใฝ่เรียนใฝ่รู้ใฝ่ศึกษาธรรม มีศีลธรรมประจำใจให้ศีลธรรมนำทางชีวิตของตัวเอง เป็นคนที่สามารถจะปล่อยสิ่งไม่ดีออกไปจากชีวิต คนคนนี้จะไม่รับพลังงาน toxic ใดๆทั้งสิ้น ที่เข้ามาในชีวิต เขามี energy ของพลังงานบวกค่อนข้างจะมาก มีพลังงานของไพ่เลขหนึ่ง หนึ่ง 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 ถึงหกใบ ซึ่งอันมองว่า หนึ่ง หนึ่ง กับ หนึ่ง หนึ่ง นั่นคือพลังงานของคู่ twin flame พลังงานสัญญาณของคู่ที่มาจากอดีตชาติ คู่ที่มีดวงจิตผูกพันกันมาตั้งแต่อดีตชาติ เป็นคู่ที่มีลักษณะนิสัยใจคอคล้ายๆกัน ตลอดจนถึงจิตใต้สำนึกมีความคล้ายคลึงกัน บางท่านอาจจะมีการเชื่อมต่อพลังงานสื่อถึงจิตใจกันและกัน รับรู้ได้ถึงความรู้สึกนึกคิดระหว่างกันและกัน มาเพื่อที่จะเป็นตัวช่วยส่งเสริมระหว่างกันและกัน และเป็นตัวกระตุ้นพลังงานระหว่างกันและกัน ซึ่งพลังงานของคุณอาจจะต้องมีการห่างไกลห่างเหินกันก่อนในช่วงแรก หรือมีความไม่เข้าใจไม่ลงรอยกันในบางประการ หรือคุณอาจจะเป็นพลังงานที่ไม่กล้าที่จะแสดงออกกันทั้งคู่ ไม่กล้าที่จะเปิดเผยความรู้สึกระหว่างซึ่งกันและกันให้รับรู้ แต่จักรวาลและพลังงานตัวตนของจิตใต้สำนึกคุณจะดึงดูดคุณทั้งคู่ ให้เป็นเหมือนกับแม่เหล็ก ที่จะต้องวนกลับมาพบเจอกันใหม่ ซึ่งคนคนนี้ คุณกับเขาน่าจะมีโอกาสได้เจอกันในเร็วๆนี้ อย่างเร็วที่สุดหนึ่งปี อย่างช้าที่สุดหนึ่งเดือน จะเป็นพลังงานที่อยากเข้ามาแต่งงานกับคุณ อันเนื่องด้วยกุศลผลบุญเก่าที่คุณได้ทำร่วมกันไว้ จากอดีตชาติ นำพาให้คุณกลับมาเจอกันในชาตินี้ เป็นคู่รักปาฏิหาริย์ที่มีด้ายแดงผูกติดกันไว้ ไม่ว่าจะอยู่ห่างไกลกัน คนละจังหวัด คนละประเทศ คนละภูมิภาค คุณก็ต้องกลับมาเจอกัน ขอดูหน่อยค่ะว่า จะใช้เวลานานแค่ไหนที่คุณกับเขาจะได้ลงเอยด้วยดี จะได้มีการคอมมิตเมนต์หรือมีการแต่งงานกัน หรือจะได้มีการลงหลักปักฐานระหว่างกัน Eight of Swords ไพ่ใบเดิมค่ะ Three of Cups ไพ่ใบเดิมค่ะ Two of Swords Wheel of Fortune Four of Pentacles The Tower Page of Cups King of Wands Three of Pentacles Seven of Swords ใต้ไพ่เป็น King of Cups ถ้า คุณเป็นหญิงหรือชาย เป็นคุณผู้หญิงหรือคุณผู้ชายที่เข้ามาดู คุณน่าจะมีพลังงานของชาวราศีมีนที่โดดเด่น หรือคุณอาจจะเป็นชาวราศีธาตุน้ำ ราศีมีน ราศีกรกฎ ราศีพิจิก หากในตอนนี้คุณยังมีคู่ของคุณอยู่ หรือคุณอาจจะมีคนที่คบและคุยด้วยอยู่ พลังงานนี้อาจจะเป็น vice versa คุณและเขาอาจจะมีพลังงาน อาจจะมีสนามพลังงานที่สลับสับเปลี่ยนกัน ถ้าในตอนนี้กรณีที่คุณหรือเขามีคนมีคนที่คุยคบอยู่ในความสัมพันธ์ จะต้องมีฝ่ายหนึ่งฝ่ายใด แยกจากคนที่คบจบจากคนที่คุย จะต้องมีการจบกันก่อนแบบกระทันหัน ชนิดที่เรียกว่าจักรวาลกระชาก คนที่ไม่ใช่คู่ของคุณออกไปจากพลังงานของคุณ ซึ่งมองว่าคุณอาจจะคบกับคนที่อยู่ในเฟสของหน้าที่การงาน อยู่ในเลเวลของหน้าที่การงานเดียวกับคุณ ซึ่งมองว่าคนคนนี้ น่าจะเคยเป็นคู่ของคุณก็เป็นได้ แต่ไม่ใช่เนื้อคู่ที่แท้จริงของคุณในชาติภพปัจจุบันนี้ จิตใต้สำนึกของคุณกำลังรอคอยคนที่จะเป็นเนื้อคู่ที่แท้จริงของคุณ มีพลังงานของเลขสามกลับมายืนยันอีกครั้ง คู่ของคุณจะต้องเป็นคนในลักษณะราศีมีน ธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก เป็นคนที่คุณสามารถจะเปิดเผยต่อสาธารณชนต่อคนทั่วไปรอบข้างคุณ ญาติพี่น้องเพื่อนสนิทวงศาคณาญาติของคุณ ซึ่งหากในตอนนี้ถ้าคุณยังไม่ได้เจอกับเขา พลังงานบอกว่า ถึงรูปของเวลาที่คุณจะต้องเจอเขา แต่คุณจะต้องปรับ balance พลังงานตัวตนของคุณเสียก่อน ซึ่งคุณอาจจะมีพลังงานของธาตุลมมิถุนตุลกุม ราศีธาตุดิน มังกรพฤษภกัน ซึ่งโดดเด่นในราศีมีน เป็นดวงปัตตนิของคุณ คุณอาจจะเป็นคนในราศีมังกรหรือราศีกัน หรือราศีตุลราศีพิจิกที่เกี่ยวข้อง คุณจะต้องปรับ energy ปรับ balance พลังงานของคุณ เพื่อขจัดพลังงาน toxic ออกไปจากจิตใต้สำนึกของคุณก่อน คุณจึงจะ นำจิตสัมผัสหรือสัญญาณบางอย่างที่ผูกติดกับเขา จักรวาลจึงจะนำพาเขาคนนี้ให้มาพบกับคุณ ขอให้คุณปล่อยโฟลว์ ขอให้คุณวางใจให้เป็นกลาง ไม่รู้สึกเจ็บปวด ไม่รู้สึกยินดีหรือยินร้ายกับสิ่ง toxic พลังงานสีเทา พลังงานสีดำ พลังงานที่ทำให้คุณเจ็บปวดเท่าที่ผ่านมา ขอให้คุณปลดปล่อยล้างพลังงานเก่าๆออกไป ตลอดจนถึงพลังงานที่คุณอยู่ใน safe zone comfort zone ของตัวเอง คุณจำเป็นจะต้องปล่อยพลังงานเหล่านั้นทิ้งไป ถ้าหากในตอนนี้คุณยังรู้สึกเศร้าทุกข์ใจ ขอให้คุณหันมาทุ่มเทในเรื่องของหน้าที่การงานให้สำเร็จ แล้วคุณจะได้เจอกับพลังงานที่เป็นเนื้อคู่ Twin Flame ของคุณ ด้วยพลังงานในตัวตนของคุณจะดึงดูดคนที่เป็นเนื้อคู่ของคุณเข้ามาในชีวิต แล้วมองว่าคนคนนี้จะอยากอยู่กับคุณ และอยากแต่งงานร่วมใช้ชีวิตกับคุณ จะไม่หายไปไหนจากชีวิตของคุณ คุณจะรู้สึกได้ถึงความมั่นคงปลอดภัย ที่จะมีเขาอยู่ ความชัดเจนต่างๆจะค่อยๆเพิ่มมากขึ้นจนคุณแน่ใจ จนคุณสามารถตกตะกอนทางความคิดได้ว่า นี่คงจะเป็นคู่ที่โชคชะตานำพาให้คุณมาได้เจอกัน เขาเป็นคนที่อยากจะแต่งงานกับคุณ เขามี energy ที่มีความรู้สึกได้ว่าคุณน่าจะเป็นคู่ของเขา เขาจะรู้สึกได้ถึงพลังงานดึงดูด ที่เคยมีกับคุณตั้งแต่อดีตชาติ เมื่อพบเจอกันในภพชาตินี้ เขาจะรู้สึกได้ว่า เขามีความผูกพันลึกซึ้งกับคุณ เป็นความผูกพันในส่วนลึกของจิตใจ เป็นความรู้สึกสนิทสนมกลมเกลียวกัน เหมือนกับเคยได้พบได้ร่วมใช้ชีวิตกันมาก่อน คุณเองก็จะรู้สึกเฉกเช่นเดียวกันกับเขา ซึ่งมองว่าไม่ยากเลยที่คุณจะใช้ชีวิตดำเนินไปคู่กับคู่กับ Twin Flame ของคุณ เพราะคุณได้ผ่านลูปเวลาของการเจอเนื้อคู่ที่ไม่ใช่ ซึ่ง สัญญาณเหล่านั้นได้จบลงไปแล้ว และคุณกำลังจะได้เริ่มต้นความรักครั้งใหม่ กับคู่ของคุณ กับคนที่อยากแต่งงานกับคุณ คนที่เป็น twin flame ของคุณ ขอให้คุณมีความสุข สงบร่มเย็นเป็นสุขใจค่ะ สวัสดีค่ะ